โปรโมชั่นต่างๆ ที่ช่อง Hug-Net นำเสนอ มีวันหมดอายุนะครับ และอาจจะไม่สามารถสมัครได้ทุกซิมทุกเบอร์นะครับ Hug-Net เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอเท่านั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับทางค่ายมือถืออีกทีนึงนะครับ
ฮัก เน็ต
สวัสดีครับ พบกับช่อง Hug-Net นะครับ คลิปนี้มาอัปเดตโปรเน็ตความเร็ว สามสิบ เมก แบบไม่อั้นไม่จำกัด มีโทรฟรีแถมให้ด้วยนะครับ โปรตัวนี้เป็นโปรของค่าย My by เอ็น ที หรือ MyCat เดิมนะครับ เป็นโปรสำหรับซิมใหม่และซิมย้ายค่ายเบอร์เดิมมา My by เอ็น ที ลูกค้าเก่าสามารถสมัครได้นะครับ แต่ต้องเปลี่ยนซิมเป็นซิม เจ็ดร้อย เมกะเฮิรตซ์ก่อน สามารถสมัครใช้งานได้จนถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงจากทางค่ายมือถือนะครับ รายละเอียดของโปรโมชั่นจะเป็นเน็ตความเร็ว สามสิบ เมก แบบไม่อั้นไม่จำกัด ตัวนี้มีโทรฟรีในเครือข่ายแถมให้นะครับ และสามารถโทรฟรีนอกเครือข่ายได้อีก หกสิบ นาทีต่อหนึ่งรอบ อายุการใช้งานต่อรอบอยู่ที่ สามสิบเอ็ด วัน ระบบต่ออายุอัตโนมัติ สิบสอง รอบหรือ สิบสอง เดือน ราคาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาท รวมภาษี รหัสในการสมัครใช้งาน กดดอกจัน เก้าศูนย์หก ดอกจัน เจ็ดศูนย์หนึ่ง สี่เหลี่ยม แล้วกดโทรออกครับ เอาไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ สำหรับท่านที่หาซื้อซิมของ My by เอ็น ที ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์การสั่งซื้อผ่านแอป Lazada ไว้ใต้คำบรรยายคลิปนี้ให้นะครับ ร้านนี้จะเป็นร้านแบบ Official ของ My by เอ็น ที เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง Hug-Net ไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ จากทางช่องนะครับ สวัสดีครับ สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่อง Hug-Net นะครับ เข้าไปดูที่หน้าช่อง Hug-Net กดวิดีโอครับ คลิปวิดีโอต่างๆ จะอัปเดตอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านบนสุดจะเป็นคลิปที่อัพล่าสุด และเป็นข้อมูลปัจจุบันที่สุดนะครับ เพราะว่าโปรโมชั่นมือถือมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ ติดตามทริค เทคนิคดีๆ โปรโมชั่นแจ่มๆ ได้ที่ช่อง Hug-Net นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดแจ้งเตือน หรือคอมเมนต์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ